สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้มีวิธีและเคล็ดลับง่ายๆในการเจียวกระเทียมให้เหลืองหอมและฟูทำอย่างไรคะ มีเคล็ดลับในคลิปนะคะทุกคนสำหรับใครที่จะทำก๋วยเตี๋ยวหรืออะไรเกี่ยวกับกระเทียมสาคูไส้หมูที่กระเทียมหอมๆและเหลืองแบบนี้นะคะ ไปดูเคล็ดลับในคลิปได้เลยค่ะ ตามไปค่ะ เคล็ดลับเจียวกระเทียมยังไงให้หอมฟูนะทุกคน ไม่ยากค่ะทุกคน นี่ค่ะ เคล็ดลับ ใส่เกลือลงไปค่ะ ปลายช้อนนะคะทุกคน เปิดไฟอ่อนนะทุกคน เปิดไฟอ่อน เราจะไม่ให้ตอนที่เราทำเราจะไม่ให้เหลืองในหม้อนะทุกคน ก่อนที่มันจะพอดีเราต้องปิดไฟก่อน ถ้าเราปิดไฟหลังจากที่เรามองดูว่ากระเทียมเหลืองพอดีไม่ได้นะคะทุกคน มันจะกลายเป็นไหม้เพราะว่าในน้ำมันที่ร้อนๆเนี่ยทำให้กระเทียมทำความร้อนแล้วจะไหม้ได้นะคะทุกคน เราต้องปิดก่อนที่จะเหลืองพอดีที่เราจะเอา อันนี้ก็คือพอดีแล้วนะทุกคน พอดีแล้ว แล้วเราก็จะปิดไฟไว้นะคะทุกคน ปิดไฟไว้ก็ปล่อยไว้อย่างนี้นะทุกคน นี่เลย นี่คือเคล็ดลับนะคะ ใส่เกลือลงไปนิดหนึ่ง แล้วเราจะปิดไฟก่อนที่จะเหลือง เพราะถ้าเหลืองมากแล้วจะกลายเป็นขมนะทุกคน นี่คือเราปิดไฟแล้ว เห็นไหมคะ น้ำมันยังทำปฏิกิริยาอยู่ ยังร้อนต่อไปเรื่อยๆ ก็จะทำให้กระเทียมส่วนที่เหลือพอดี อยู่ที่นี่อะไรก็พอทำเองได้ก็ทำทุกคนไม่ต้องไปซื้อเขาเนาะ ไม่ต้องไปซื้อเขา แต่ถ้าเวลาพี่การกลับไทยพี่การก็จะซื้อมาเป็นถุงสำเร็จนะ ซื้อมาเป็นถุงสำเร็จเลย เพราะมันเบามาก ไม่หนักกระเป๋า เรียบร้อยแล้วค่ะทุกคนดู เหลืองน่ากินไหมคะ หอมด้วยนะคะ นี่แหละค่ะเคล็ดลับนะคะ